สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะก็เช่นเดิมวันศุกร์นี้ก็จะเป็นแพ็ค DNA แดงเข้ามานะครับโอเค สำหรับอันดับในลีกตอนนี้ของพี่ก็อยู่อันดับ1นะครับด้วยคะแนน 1,130 คะแนนเนาะอันดับ1โล่เพชรอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะครองได้นานเท่าไหร่โอเคอันนี้ก็มีแพ็ค DNA แดงที่พี่มาตีอยู่ตลอดนะครับ ก็จะแจก DNA แดงแบบสุ่มมาเนาะได้การ์ด4ใบก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับได้มาก็ดีทั้งหมดแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปตีแพ็คนี้กันเลยโอเคมาโอ้โห ครึ่งบกครึ่งน้ำ2ตัว เจ้านก ทาเป ต้องใช้อินโดมินัสเล็ก2ตัว ยังไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะโอเคมา เลยเจ้านกทาเป เรา โอ้โหแล้ว AI เริ่มก่อนด้วยเปลี่ยนตัวซะงั้น แต้มหมด เราก็ต้องป้องกัน1นะ ป้องกัน1ชาร์จ1มาตีมาเลยมา2แต้มตีมาหน่อย ไม่ตีเลย ตอนนี้เรามี3เราก็ขอชาร์จ ต้องชาร์จ3เลยอ่ะ มาเลย โอ้โหเราไปชาร์จหมดเลยเป็น5ขอให้ตีมา5แต้มเลยนะ โอเคมันโจมตีมา5แต้มนะครับมาสายดุเลยโอเค นอนไปเลยเจ้านกถาเปของเราอินโดเราลงสนามมา2แต้มพอนะ2แต้ม รอบหน้ามันจะมี4เพราะฉะนั้นต้องป้องกัน3แล้วก็ชาร์จ1ไป2แต้มไปนอนก่อนอินโดมินัสเล็กเจน2โอเคเจ้าคูลาของเขา ล่างแม็กด้วยนะ มี4 4แล้ว ไม่ตีมาเลย เฮ้ย เราก็ต้องชาร์จ5ไอ้ชาร์จ4โจมตี1ไป ดีนะที่มันป้องกันเยอะ โอเคตอนนี้มันมี5แต้ม แล้ว โอ้โหไม่ตีเลยอ่ะ เราก็ต้องชาร์จ4โจมตี4ไป ป้องกัน2มันเอาไปชาร์จ2โอ้โหกลายเป็น7แต้มมาดิ ตอนนี้มันมี7แต้มแล้ว มันจะตีมา6ไหม ตีมา6นะครับเหลือ1 ดุจริงๆเลยวันนี้แพ็ค DNA แดง เราก็ต้อง ตีเผื่อนะ ต้องตี4แต้มอ่ะ แล้วก็ต้องป้องกันเผื่อมันเอาไปชาร์จด้วยเนาะ ต้องป้องกันถึง4ไว้ ไอ้ ดีนะที่เราเอาไปป้องกันถึง4มันเอาไปชาร์จจริงๆด้วย ตัวสุดท้ายมา มี5ตีมา5เลยมา โอ้โหแล้วตีมา4กักไป1เราต้องป้องกัน4ไว้ก่อน มันป้องกัน1รอบนี้มันมี4ตีมา4มาตีให้หมด โอเคมันตีมา4เยี่ยมอย่างนี้เราชนะ โอเคเราก็ใส่เลย4แต้ม มาแบบตึงๆเลย ไปนอนซะรอบแรกก็ตึงเลย ใช้ความคิดเยอะกว่าจะชนะมาได้ โอเครับ DNA ม่วง50นะครับ ไปต่อรอบที่2รอบนี้ใช้ได้หน่อย โอเคเดี๋ยวเราก็เอาเจ้า ซุพันโนไททันตัวแรกก่อนเลย ดีไหมดีแหละเจ้าตัวนี้ แล้วตัวที่2นกทาเป ไม่ดีอ่ะ ไม่ดีต้องอินโดเลยเจน1เจน2ต่อเนื่องกันไปเลย มา เอาแบบชัวร์ๆดีกว่า โอเคมายังไง มันเริ่มก่อนอีกนะมี1แต้ม แล้วมันก็โจมตีเลย โอเค อย่างนี้เราต้องป้องกันไว้1ชาร์จ1เผื่อมันเปลี่ยนตัว2แต้ม มันเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยแล้วตีไหม แล้วมันก็ตีมา1ดีนะที่เราป้องกันไว้โอเค ตอนนี้เรามี3เราก็ชาร์จเลย มี3ขอให้ตีมา3เถอะ ตีมา3นะครับเยี่ยม โอเคสุพรรณโนไปนอน อินโดเจน1ลงมา3แต้มน่าจะพออยู่นะ โอเค แล้วก็ต้องป้องกัน แล้วก็ ป้องกันไว้2เลยไหม ชาร์จ1ไป3แต้มไป นอนโอเคงานง่ายแล้ว เหลือแต่ตัวกินพืช โหนี่เจ้าสามเขา พลังมันเลเวลสูงมากตีมาแค่2เหรอ มันเหลือ2อย่างนี้เราก็ต้องตี เลย4แต้มชาร์จ1ไป ป้องกัน1ก็นอนสิครับ โอเค เจ้าเซกโนของเขา มี5 5แล้ว ตีมา4เหลือ1โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเจน2ลงมาแก้แค้น เจน2ลงมาล่างสีขาว มี5ก็จัดเลย5แต้มไป ป้องกัน1ก็ไม่มีผลไปนอนโอเค ก็ชนะไปนะครับในรอบที่2นะไม่ค่อยตึงเท่ารอบแรก รับ DNA ม่วงอีก50นะครับ ไปต่อรอบสุดท้าย โอเคอย่างนี้ชิล เดี๋ยวเราใช้เจ้ายูดอนก่อนเลยตัวแรก เจ้ายูดอน แล้วก็เจน1เจน2นะ เจน1เจน2ชัวร์ไปเลย อย่าไปประมาทนะครับ AI เดี๋ยวนี้มันฉลาดแล้วก็ มีเริ่มก่อนด้วย เนี่ยมันเริ่มก่อนทุกรอบเลยอะ่ะ มี1ไม่ตี เราก็ ชาร์จเลย โอ้โหเราไปชาร์จด้วยมี3อย่าเพิ่งตีนะ ตีมา2โอเคยังไม่นอน ตอนนี้เรามี4เราก็ชาร์จหมด มันก็มี4ตีมาหมดไหม ตีมาแค่3เหลือ1โอเคไม่เป็นไร อินโดเจน1ลงมา จัด3แต้ม โอเคก็จัด3แต้ม ป้องกันไว้สัก2ชาร์จ2ไป3แต้มเข้า2ไปนอนซะ โอเค ตัวที่2มี4แล้ว ไม่ทำอะไรเลยเหรอ เดี๋ยวเราโจมตีสัก4แต้มเลย แล้วก็ชาร์จ2ไปเข้า2แต้มนี้ก็เรียบร้อยไปนอนไปนอน รอบนี้ชิลเลยเจ้านกเมเทียของเขา มี6 6แล้วตีมาน่าจะ4แล้ว โอเคมันโจมตีมา4นะครับมันเหลือ2ไม่มีผลเดี๋ยวเจน2คอยแก้แค้นให้ เราก็จะมี 6 แต้มมันเหลือ 2 ไม่มีปัญหา จัดเลยไป 6 แต้ม ไปนอน ไปนอนซะเรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปทั้ง 3 รอบนะครับ ของการตีแพ็ค DNA แดงประจำสัปดาห์นี้เนาะ โอ้โห มา ขอให้ได้เยอะ 20 20 20 อันสุดท้าย 40 เยี่ยม แล้วก็แต้ม JW อีก 65 โอเค รับ DNA แดงต่ออย่างละ 12 โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็ค DNA แดงประจำสัปดาห์นี้นะ ก็ตึงเหมือนกันนะ แถม AI มีเริ่มก่อน ของพี่นี่เจอเริ่มก่อน 3 ครั้งรวดเลย ของน้องๆเจอเริ่มก่อนบ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ โอเค พี่ก็มาตีแพ็ค DNA แดงเก็บอยู่ประจำทุกอาทิตย์นะ เพราะว่าพี่ก็จะปั้นตัวแดงให้ level max เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ